ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าในเบรกสำคัญเบรกนี้นะครับและส่งท้าย เอฟ ซี เข้าพักผ่อนในค่ำคืนนี้นะครับด้วยพระเครื่องรายการสำคัญนี้นะครับซึ่งเป็นพระเครื่องรายการที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางมากๆผมไม่รู้ว่าจะอธิบายว่าได้รับความนิยมมากขนาดไหนนะครับเพราะเป็นพระเครื่องคู่บ้านคู่เมืองของไทยนะครับที่แม้มีผู้อธิษฐานปรารถนาสิ่งใดก็จะสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ นั่นคือ หลวงพ่อพุทธโสธรสองหน้านะครับ วัดโสธรวราราม นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งด้านหน้านะครับเป็นหลวงพ่อโสธรประทับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ มีจุดตรงระหว่างอกของท่านหนึ่งจุดตามที่ เอฟ ซี เห็น นะครับ และจะได้ข้อความโสธรที่ ตรงฐานของท่านด้านหน้านะครับ อยู่ภายในซุ้มนี้พลิกไปชมด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับด้านหน้านะครับซึ่ง นะครับเป็นอีกหนึ่งนะครับ องค์ที่อยู่ด้านหลังนะครับประทับนั่งในท่าเดียวกันคือประทับนั่งในท่าขัดสมาธินะครับเต็มองค์พระโสธรองค์นี้มีความมันมีความวาวมีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังมากๆเวลาผมขยายให้ เอฟ ซี ชม เอฟ ซี สังเกตเห็นเนื้อไหมครับว่ามีความมันวาวขนาดไหนแสดงถึงมวลสาร ที่ใช้ในการจัดสร้างว่าเป็นมวลสารที่เป็นมงคลมากๆนะครับ นั่นคือรายการพระสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของไทย และเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางพระโสธรสองหน้าวัดโสธรวรารามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทรานะครับซึ่งเป็น องค์สำคัญอีกหนึ่งองค์ที่เป็นพระเครื่องประจำตัวผมนะครับที่ผมให้ความเคารพนับถือศรัทธาอย่างมากนะครับ นี่คือหลวงพ่อโสธรนะครับ สุดยอดแห่งวัตถุมงคล ที่ได้รับความนิยมนะครับ เวลาที่อธิษฐานสิ่งใดก็จะสำเร็จดังความมุ่งมั่นปรารถนาตามที่ฐานไว้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ